สวัสดีครับ สวัสดีรอบสายๆฮะ หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะครับ ก็ วิ่งมาเทแปลงฮะ แปลง 13 ไร่ของเรานะครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับนี่ มี คนมาเช่าพื้นที่ขายของนะ แล้วก็ทางเข้าก็ รกๆหน่อยนะ <laughs> นะครับ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มลงมือแล้วครับ ทีมงานโทรหนึ่งฮะ เมื่อเช้านี่ ป๋าตุงนี่ไวมากเลย นู่นนะเข้าไปยันบ่อแล้ว <laughs> นี่ครับผม เมื่อกี้ตรงนี้มันเป็นหลุมใหญ่ครับ ผมก็เลยเอาดินมากลบไว้ ผมก็เลยมาเทให้ เราน้อยช่วยดันนะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเสียตั้มทำไมเจ้าลงไปลึกแท้ ยังไง เทตรงไหน ใครเนาะ โอ้ ใครมาถ่ายคลิปไว้เธอนี่ <laughs> นะ เดี๋ยวเราก็ลงตรงนี้แหละ เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ที่ลงเราเป็นไงล่ะ ถ้าแกจะให้เทตรงไหน หัวเข้าได้ไหม สวัสดีครับ เดี๋ยวหัวเข้าครับ หัวเข้า ช่องไหนเนาะนี่เนาะ นั่นคือช่องอะไร โอ้เถ้าแก่ติน ขึ้นขับรถไถเองเลยครับ ไอ้แซม แซมวิ่ง แซมวิ่งอ่ะโอ้ แซมวิ่งนี่ มาแต่เช้าเลยนะ กับป๋าตุงนี่ มาเก็บ งานโทรหนึ่งแต่เช้าเลยนี่ <laughs> เทข้างเหลานี่นะครับ เทข้างเหลาน้อยเลย เวลากี่เที่ยวแล้ว ขุดอยู่ไหน ขุดอยู่ไหน ได้กี่คลิปแล้ววันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
โอ้ นี่แหละคลิปแรก
เย้ <laughs> นี่ครับโอ้ยมีช่องมามีช่องมาพี่น้องนุ่น <laughs> นี่เราฮะเราจะ ใส่เยอะๆใส่เยอะๆ <laughs> ใส่เยอะๆโอเคครับเท่าแก่ดันเองฮะ เห็นมะนาวโทรมา เราจะเข้ามาเติมน้ำมัน ไอ้บอยกำลังมา ไอ้บอยกำลังมา ฮะ ใคร มานี่แหละ เออ <laughs> นะครับนี่หูดู กาโต้ฮะ จอดอยู่นี่ เป็นปีแล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับไปเลยเราที่นี่ ออก ไปเอาดินนะครับนี่แปลง13ไร่ครับที่เทกันมา อย่างยาวนานครับแปลงนี้ เทกันมายาวนานมาก ก่อนที่ผมจะมาวิ่งอยู่กับเสียตินนี่ก็ที่นี่ก็ เทกันอยู่แล้วหนึ่งประมาณ2ปีนะ ประมาณ2ปี ตอนนี้ผมก็เข้าปีที่2แล้วครับที่เทแปลงนี้กับเสียตินนะ ถือว่า ใช้ระยะเวลาในการเทไปเรื่อยๆนะเจ้าของเขา นี่ฮะเขาทำแบรีเออร์ไว้ ยังไม่ได้เอาไปลง ไม่รู้ว่าเขาจะไปลงตรงไหน กั้นตรงสะพานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นี่เห็นไหมเขามาเช่าพื้นที่ครับ เช่าพื้นที่ ขายของ นี่ก็ บ้านเสียตินครับ เมื่อก่อนให้คนเช่านะฮะให้คนเช่า ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีคนเช่าอยู่ไหม เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดครับ หยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆ FC ทัวร์ บ้านกรวดก่อน ไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับเส้นทางนี้ครับ ตรงนั้นปั๊มเอสโซนะเมื่อก่อนเป็นปั๊มเหลืองนะครับหรือ ปั๊มซัตโก้นะฮะที่พวกเราใช้บริการ แต่ตอนนี้ ซัตโก้นี่ โดน เอสโซนะครับ น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรซื้อกิจการมั้งเนาะ ผมก็ไม่รู้ลึกๆเนาะแต่ว่าทุกที่ฮะทุกสาขาทั่วประเทศไทยที่ เป็นของซัตโก้เขาเปลี่ยนป้ายเป็น เอสโซหมดแล้วครับ ปรับปรุง เป็นเอสโซหมดแล้ว นะครับแต่ว่าพนักงานในปั๊มนี้ก็ยังเป็นชุดเดิมครับเมื่อเช้าผมไปเป่ากองมาแล้วไปเจอกับเสี่ยมิมนะพี่มิมล้อเหล็กนะครับ หรือว่ามิมล้อเหล็ก Channel บอกชื่อช่องแก ติดตามแกนะแต่ว่าจำชื่อช่องแกไม่ได้ <laughs> เนี่ยเส้นทางที่จะวิ่งไป บ่อดินเราครับ สายโท2เหนือ โอ้ ไม่ได้ วิ่งที่บ้านกรวดนานจริงๆนะหลายเดือนมากเลยผมอะ ประมาณ 7-8 เดือนได้มั้งครับ ที่ ตั้งแต่กลับออกไปหลังจากที่วิ่งงานหลวงที่บ้านนาราเสร็จนะครับ ที่ไปวิ่งกับเสี่ยอันมานะที่สุรินทร์ อ้าวเกิดอะไรขึ้น ทำไม มีรถจอดเกิดอะไรขึ้นเนาะ มอไซค์บ่ อ๋อเล็กก็อยู่เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ชนกันบ่ โอ้ ลงไปดูกันครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง เป็นไร นนท์ ฮะ มองไม่เห็น โอ้ แล้ว โดนตรงไหนอะ
แต่ข้างหลังหัว
ชนเหรอ
จนท้าย
ชนท้ายแกเหรอ
ช่วงแกเลี้ยวพอดีไง
อ๋อ แล้วแกตกรถเหรอ โอ้
ลงก้อนดอนพาแป๊บเดียว เอาแนวมาดมก่อน ตามหมอมา
โอ้ เฉียวกันกับน้องนนท์ครับ
พยาบาลเบื้องต้น
ครับเดี๋ยวปฐมพยาบาลก่อน แกก็ตกใจด้วยแล้วเนาะ
ติดเครื่องผมอยู่
ฮะ
ติดเครื่องผม อยู่บนรถ
นี่อยู่บนรถยังไงเราถือให้มันยังไงวะ <laughs> โอ้
ต้องให้ตะเกียบไปรับ
อุบัติเหตุครับเถ้าแก่ขับรถไถอยู่ดิ
ได้ยินไหม ทีหลังก็ขึ้นช้าๆไป
ต้องมอง ถึงตรงนู้นเราต้องมองก่อน เรามอง
ตอนขึ้นมันมองช้าๆใครมาไปไหน
เออ
ไอ้บังตานี่เรา แก้ตัวนี่
เจ็บเยอะไหมป้า
ออกมาไปแต่เราช้าไปก่อน
เจ็บ เจ็บเจ็บหัว
เจ็บหัว
เจ็บหลังเจ็บมาถึงสะโพกนี่แหละ
อ๋อ ครับครับ
ตรง
อ๋อ
เจ็บเจ็บข้างเดียวน่ะ
เจ็บข้างเดียวครับมันลงข้างซ้ายแล้วข้างขวาใช่ไหม
ข้างนี้
ครับ
ต้อง
ถ้าผมไม่หลบออกก็เต็มมันแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อลุงเป็นคนขับป้าแกนั่งข้างนี้
ผมมาทางโน้นเนาะ
แกอยากซื้อสายหก
ครับ
ผมว่ามันยังไงมันก็เบิ้ลมาแล้วผมก็เลย
แล้วมันค่อยมาเครื่อง พอเปลี่ยนยางอยู่ใช่ไหม
หันกลับเลย
อ๋อ
อารมณ์เสียเลยรถตาย
หันกลับเลยก็เลยเดินซ้ายเนาะ
ครับ เพราะว่ามันบางทีมันจะมีช่วงมุมอับอยู่ไงรถอะรถใหญ่อะ
เสามองไม่
ใช่มันจะมีช่วงเสากระจกอะที่มองไม่เห็นอะมันผมถึงพยายามมองไกลๆมองตรงนู้นมองตรงนู้นก่อนเลยผมอะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่หรือมั้ง
เราขับรถใหญ่เราต้องมองให้กว้างก่อน นี่ครับ เล็กสจวตค่ะ
ฝากช่องด้วยครับช่องเล็กจุดโทษ
โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง นะ นี่ครับ เดี๋ยวก็รอรถ พยาบาลครับ
บ้านไหนนี่ได้อยู่บ้านไหน
ก็
อ๋อ
อุบัติเหตุครับแต่ก็ยังโชคดีครับที่ยังไม่ได้ถึงกับหัวล้างข้างแตกเนาะ
มากไหมนี่
ครับ
ไอ้จิ้มโยตุ
ครับ
1669ช้ามาก
ใช่
สู้เทศบาลไม่ได้
เหมือนคราวนั้นน่ะที่ผมเรียกให้อยู่ตรงนู้นน่ะไม่ยอมมาสักที
ถ้าแจ้งเทศบาลนี่เทศบาลจะมาก่อน
ครับ
รถโรงพยาบาลมา มาไหน
อันนี้ก็ คือไม่ได้ตั้งใจเนาะ
นายเนี่ย อ๋อโอ้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเรื่องแบบนี้น่ะ
ใช่มันไม่มีใครอยากให้เกิดครับเพราะว่า
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าอุบัติเหตุเนาะ
มันก็สุดวิสัยเนาะเราก็ดูแลกันไปก่อนครับ
แล้วก็บอกแกแล้วแหละ
ครับ
ไม่ต้องไป ผมเข้าบอกก่อนนะกัน ถึง
ครับใช่ใช่
ตำรวจเราก็คุยกันเอง
เดี๋ยวคุยกันเองครับ
นี่ขยับยังไม่ได้เหรอขยับออกยังไม่ได้
ได้ครับได้
น่าจะขยับออกจากสี่แยกก่อนเนาะ
ครับ เพราะว่าไม่ได้อันนี้เท่าไหร่เราก็ขยับแล้วก็ส่งคนเจ็บโรงพยาบาลเราก็คุยกันเอา
ใช่
คุยกันคือเราก็ดูแลครับ
ไอ้คันในมายังไงมันไปไม่ได้
ครับ ครับ
ไอ้คันที่
ก็จะ
ไป
มึนๆหัวอยู่ยัง ครับ
เป็นยังไงเนี่ยบอก
ฮะ
เป็นยังไงเนี่ย
กะบ่มีแผลแต่ว่าแกเราเก็บช่วงบ่าไหล่กับช่วงหลัง นะครับเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นอุทาหรณ์ นะฮะการจะ เข้า ทางแยกนี้ก็ต้องพยายามมองให้กว้างนะครับสำหรับรถใหญ่รถบรรทุกนะครับ เพราะว่ารถเล็กบางทีเขาก็ ไม่ได้ระวังเราเหมือนกัน นะพี่น้อง กำคัดนะครับกำคัดกำคัด กำคัดด้วยนี่มันมีคัดมีคัด นี่ครับ แล้วก็ ค่อยๆดูแลกันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาแต่ว่าเขาก็ส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้ว bye bye ครับผม ค่อยมารอดูกันครับว่าจะคุยกันยังไงนะพี่น้องนะ โอ้สวยจริงๆครับ สวัสดีครับ bye bye ครับผม ไปแล้ว